วันนี้ผมจะมารีวิวปืนหน่วยรบพิเศษอังกฤษเวอร์ชันบีบีกันแก๊สจะจริงแค่ไหน ไปดู นี่คือ Archwick L119A2 ระบบของ GHK license ของ Colt body ทำมาจากโลหะ ปลดโบล URGI ปลดง่าย เสียงโบลเหล็กก็โคตรเพราะ ขึ้นลำได้โคตรจะลื่น คันรั้งแต่งแท้ Geissele มีการเลเซอร์ Super Charging Handle feeling ไกนุ่มมาก เหนียวนิดเดียวนี่ปืนลั่นเลย เหมาะสำหรับคนที่ชอบตอบสนองเร็วพานท้ายเป็นแบบยืดหดได้ ตรง CTR มี red dot พร้อมขายกสูง ทน recoil ได้ การจัดการ parallax ค่อนข้างดี กล่องเลเซอร์ใช้งานได้จริง มีด้วยกัน 4 โหมดหลัก ได้แก่ไฟฉาย ไฟฉายบวกเลเซอร์ เลเซอร์เดี่ยวๆ และเลเซอร์ IR ซึ่งตาเปล่าของมนุษย์จะมองไม่เห็น ต้องใช้พวกกล้องมอง เนื่องจากปืนตัวนี้เป็น V2 แมกกาซีนก็เป็นแม็ก V2 เป็น PMAG น้ำหนักเบา แต่แม็กขึ้นลำลูกหมดสไลด์ค้างปกติ ทดสอบด้วยการยิง semi ค่อนข้างแน่น full auto นี่ไม่ต้องพูดถึง สปริง recoil 150% ทดสอบยิงระยะ 10 เมตรกลุ่มกระสุนออกมาค่อนข้างดี เพราะตัวนี้แต่งภายในมาแล้ว ยิง full auto ก็กระชับ แป๊บเดียวหมดแม็ก รายการของแต่งก็ตามนี้ ราคาอยู่ที่ 36,000 บาท สนใจสามารถสอบถามได้นะครับ